อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ กับคำว่าความนิ่มนุ่มนะฮะ สวัสดีครับผม เรามาคุยกัน เกี่ยวกับเจ้า หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ รหัส หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ RL นะครับ หลังจากที่ได้เขียนรีวิวไปแล้ว ตอนนี้มาทำเป็นวิดีโอบ้างดีกว่า ทบทวนกันนิดนึงนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ ตัว RL นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ ที่กำลังวางขายอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ เห็นว่าในเว็บของ Super Sport ก็ยังมีอยู่เนาะนะครับ ลักษณะคร่าวๆทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับ ตัว Upper นะครับ เป็นหนังกลับคุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ มีการเล่นลาย เต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวยากตัวความแพงมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหนังชิ้นนี้นะครับ นี่เป็นหนึ่งชิ้นนะครับ วางเย็บอยู่บนตัวผ้าตาข่ายที่คล้ายๆผ้าตาข่ายที่เป็น ตัวของ ไนล่อน มันคือจะเป็นมันๆนะครับ ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าตัว toe box จะแคบกว่าตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ อยู่เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาด้านหน้านี้มีสัญลักษณ์ตัว N นะครับ มาด้านในด้านข้างเท้าด้านในก็เป็นหนังกลับนะครับ หนังกลับ สลับกับผ้าตะข่ายนะครับ มันๆ ส่วน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ครอบด้วยพลาสติกนะครับ ที่มีความยืดหยุ่นนะครับ พอเหมาะนะครับ ไม่กับไม่ถึงกับว่ายวบนะครับ แล้วก็ไม่แข็ง จนเกินไป ด้านหลังเป็นโลโก้ New Balance นะครับ กรอบเป็นสีแดงนะฮะ ส่วน ตัว N-Lock นะครับ เป็นเทคโนโลยีของ New Balance ที่เคยใส่ไว้ในรองเท้าวิ่งนะครับ ก็เป็น N-Lock ก็คือ ตัว N นะครับ ที่เป็นวัสดุสังเคราะห์เหมือนเป็นพลาสติกนะครับ นะฮะ ข้างในจะมีตัวล็อกตัวดึงด้วยเชือกที่จะล้อร้อยออกด้านล่างนะครับนี่ ร้อยออกด้านล่าง ออกมาสู่ตัว รูร้อยเชือกเป็นหนึ่งในรูร้อยเชือก เพราะฉะนั้นเวลาเราดึงเชือกให้ตึงเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะรัดช่วงหน้าเท้าเข้าไปด้วยนะครับ ช่วงหน้าเท้าเข้าไป ตัวนี้เป็นเชือกแบนนะครับ เป็นเชือกแบน ซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้าเป็น N-Lock นะครับ มันจะมีเชือกที่เป็นเชือกข้อๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวที่เข้าไทยที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น เชือกที่เป็นข้อๆนะครับ โดยปกติจะเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาใช้เป็นเชือกแบนนะครับ นุ่มพอประมาณ มาที่ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็เป็นหนังกลับนะครับ แบบเดียวกับด้านนอกนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ New Balance ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนใช้ความร้อนปั๊มเข้าไปนะครับ เป็น running นะฮะ แล้วก็ด้านในก่อนแล้วกันนะครับ ด้านในรองเท้านะครับ ส่วนของลิ้นเนี่ยเป็นผ้าฝ้าย ผ้าคอตตอนนะครับ เนื้อดีนิ่มนะครับ ความหนาของลิ้นก็พอประมาณไม่ได้หนามากนะครับ เพราะมันเป็นรองเท้าที่มี ดี เอ็น เอ มาจากตัวรองเท้าวิ่งเนาะนะครับ แล้วก็ตัวบุด้านข้อเท้านะครับ ก็เป็นผ้านิ่มนะครับ เหมือนกันกำลังสบายนะครับ มาส่วนที่เป็นส่วนรับแรงนะครับ insole เป็น OrthoLite นะฮะ insole เป็น OrthoLite ความนุ่มก็จะเป็นสไตล์ OrthoLite OrthoLite เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นเรื่องของการไม่เสียทรงแล้วก็อยู่ได้นาน แสดงว่ามันก็จะนุ่มอย่างเงี้ย OrthoLite ก็จะอยู่ใน insole ของ วี ห้า นะครับ เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า นะครับ ที่ผมมีคู่หนึ่ง ส่วน midsole เป็นตัวเดียวกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ เป็น Energy นี่ส่วนของ Energy นะครับ แล้วก็จะมีตัวโฟมรองรับด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันพลิกของข้อเท้านะครับ เป็น Stability Web นะครับ แค่นี้นะครับ มันมาจากรองเท้า แปดหกศูนย์ วี สอง เนาะนะครับ เป็นรองเท้าสาย Stability ก็จะมีตัวล็อกตรงกลางเท้าให้กันข้อเท้าพลิกนะครับ ให้ความมั่นคงสูงนะฮะ มันไม่ค่อยบิด แตกต่างจาก แปดเจ็ดแปด ที่ไม่มีหรือรองเท้ารุ่นอื่นที่ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องการเดินนะครับ ตัว outsole เป็นยางนะครับ ค่อนข้างหนา หนาเลยนะฮะ หนา ใส่ได้นานแน่นอนทน แต่ไม่ใช่แข็งนะครับ นิ่ม นิ่มเลยนะครับ ก็คือตัวเดียวกัน midsole outsole ตัวเดียวกันกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ สิ่งที่ต่างมีแค่ว่าตัว insole นะครับ ที่เป็น OrthoLite นะครับ เป็น OrthoLite นะ อ่ะ สามวันเต็มๆกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ช่วงแรกต้องบอกว่าคนที่เลือกตัวนี้ไปนะครับ อาจจะรู้สึกไม่ได้อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ กับคำว่าความนิ่มนุ่มนะฮะผมต้องใช้เวลาถึง สาม วัน กว่าที่เหมือนพื้นรองเท้าวิ่ง หรือมันเนื่องจากว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งก็ไม่ทราบนะครับ มันก็เลยให้ความรู้สึกแข็งในช่วงแรก พอหลังจาก สาม วันผ่านไปนะครับ OrthoLite เริ่มทำงานนะครับ ได้รับรู้ถึงความนุ่มของมันอย่างเต็มที่อารมณ์เนี่ยถึง ผมถึงบอกว่าช่วงที่สวมทีแรกเนี่ย จุดที่รองรับเนี่ยครับมัน มันคล้ายๆ วี ห้า อ๋อ เพิ่งเข้าใจว่า มันเป็น Ultralight นี่เองนะครับ อ่ะ ในช่วงที่ใส่ไปนะครับสามวัน ข้อดีของเขาเลยนะครับคืออารมณ์ใกล้ๆกันกับตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เพราะมันพื้นเดียวกันนะครับ ในส่วนที่ ดีของเขาเนี่ย คือนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็ไม่ได้ยวบคือนุ่มกำลังดีนะครับ แต่มันไม่ได้มีแรงส่งสะท้อนกลับมาเหมือนตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะเพราะ insole คนละตัวนะครับมันจะนุ่มในสไตล์รองเท้าลำลองเลยรองเท้าลำลองเหมือนตัวเก้าเก้าศูนย์ทั่วไปที่เป็น N-cap แล้วก็ เดินแล้วก็ ยวบลงไปนิดนึงแล้วก็หยุดนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับซึ่งจุดนี้ก็จะต่างจาก สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ตรงที่พอ พอเหยียบลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนเหมือนหนึบและเด้ง กลับมานิดนึงนะครับ ใส่ทั้งวันเป็นไงตัวรหัสนี้นะครับต้องบอกว่าเนื่องจากหน้าผ้าเขาค่อนข้างถี่นะครับแสงสว่าง จากภายนอกเนี่ยครับแทบจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้น ด้วยหน้าผ้าแบบนี้แน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องของความอับชื้นเล็กน้อยถ้าใส่แบบไม่ถอดเลยนะครับก็ไม่ได้ถือว่า รู้สึกอับหรือรู้สึกร้อนจนจน จนรู้สึกได้ขนาดนั้นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของรองเท้าที่หน้าผ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราเทียบกับตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยใส่แล้วรู้สึกโล่งเท้ากว่านะครับเพราะตัวนี้ตัว อาร์ ซี นะครับเพราะหน้าผ้าเขาค่อนข้างโปร่งนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่รหัสอื่นสำหรับ หนึ่งเก้าศูนย์หก เนี่ยผมก็มองว่าก็คงไม่ต่างกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ มากนะครับ ที่ ที่หน้าผ้าเขาช่วงที่เป็นตาข่ายเนี่ยเขาจะกว้างๆคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น เอาจุดเด่นของเขาจริงๆเลยเนี่ยถ้าผมเทียบกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ เรื่องความคุ้มค่าเนี่ย ถ้า คุณเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเรื่องดู detail ของตัวรองเท้า คือ detail หมายถึงตัวที่เขาไปใส่ในรายละเอียดอย่างนี้เล็กๆอย่างนั้นนะครับที่ ต้องไปทำเพิ่มเนี่ยพวกนี้คือตัวเพิ่มราคานะครับตัวเพิ่มราคาของรองเท้าเลยแหละ ยิ่งทำยาก ยิ่งราคาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า ความคุ้มค่าของ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ RL ตัวนี้อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่เรามีความชอบใน upper ที่เป็นสไตล์ที่มี detail แบบนี้นะครับ ก็นี่คือความคุ้มค่าของเขา แต่ถ้ามองเพียวๆเฉพาะในเรื่องเออการใส่สบายนะครับ คนที่ชอบสไตล์ เก้าเก้าศูนย์ ก็จะชอบ หนึ่งเก้าศูนย์หก สไตล์ เก้าเก้าศูนย์ สไตล์ เจ็ดสองห้า นะครับ ก็จะชอบ เอ่อ หนึ่งเก้าศูนย์หก เพราะมันออก feeling คล้ายๆกัน นะครับ แต่ถ้าคุณชอบสไตล์ที่ มีแรงดีดกับนิดๆ เด้งนิดๆ นะครับ แบบ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ย คุณก็จะไม่ชอบ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าหน้าผ้าคุณจะเป็นแบบไหนนะ อันนั้นคือสไตล์ ของรองเท้าครับ ที่เป็นตัวตนของเขา สไตล์ของเขาจะเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้ในเรื่องของหน้าเท้า เอ่อ ผมเป็นคนหน้าเท้า สอง อี หน้าเท้ากว้างนะครับ ช่วงนี้กว้าง งั้น ในตัว หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสไหนก็แล้วแต่เนี่ย หน้ากว้างมันจะไม่ค่อยต่างกัน นะครับ ที่แน่ๆคือ หนึ่ง คือมันแคบกว่า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำคนหน้าเท้าปกติใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา หน้าเท้าดีนั่นเองก็คือหน้าเท้าปกติสำหรับผู้ชาย แต่ถ้าสำหรับผู้หญิงถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหน้าเท้า B นะครับ แต่ไม่มั่นใจว่า หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นี้มันเข้ามาไหมที่เป็นรหัสของผู้หญิงนะครับ ส่วน คนหน้าเท้ากว้างแนะนำบวกครึ่งไซส์พอ คู่นี้ผมบวกมาครึ่งไซส์ ซึ่งถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะตอนใส่เนี่ย ไปลองที่ร้านเนี่ยมันไม่มี สี่สี่ คือไม่มีตรงไซส์ผมนะครับ ตอนแรกผมมองว่าน่าจะใส่ตรงไซส์ได้เหมือน สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ที่ผมใส่ตรงไซส์ แต่พอดีเนี่ยหน้าเท้าเนี่ยมันจะแคบกว่านิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ คือถ้าไม่ใส่เนี่ยไม่รู้เลยว่ามันมันแคบต่างกัน มันนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่พอได้ลองก็ถือว่าโชคดีที่ได้คู่นี้มานะครับ กลายเป็นว่าใส่กระชับพอดีสำหรับคนหน้าเท้ากว้างก็คือบวกครึ่งไซส์นะครับ นี่คือบทสรุปนะครับ สามวันกับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ RL ตัวนี้นะครับ มีโอกาสจับจองได้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม